สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พี่น้องเอานี่รีโมทนี่ ไปซองเบิ่งคนสวยเนี่ยเด้อคนสวย
คนสวย
ไปจ่ายตลาดมาเด้อพี่น้องเด้
มามา
อ ได้แนวกินมากินคือเก่าแหละพี่น้อง
เร็วขึ้นบ้าน
น้ำยานางนี่ก็คือเป็น
เร็ว
อืมแตกก่อน ซื้อมาไว้น้ำยานางจะได้แกงได้ออมพี่น้อง
เขาเรียนก่อนจะพอเถอะ
สิบบาท มีแห้งเด้อพี่น้องคะอากาศยามแรงมาลมพัดวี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 มาแล้ว ผักหอม ค่ะ ได้แต่พักค่ะตามภาษาคนบ่มีเงินพี่น้องคะ ก็ได้กุ้งพี่น้อง ตามภาษาคนบ่มีเงินนะพี่น้องนะ บ่ต้องว่าว่าบ่มีดิมีอยู่จ้าแต่บ่มีหลายค่ะมีหน่อยมีพ่อได้ซื้อกับข้าวกับน้ำพี่น้อง ได้บักทั่วได้บักเขือพี่น้องค่ะ อ่าก็ได้หมูกระทะนี่ดิ ได้กินหมูกระทะกูเด้พี่น้องค่ะ นี่แหละได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง แล้วก็สิได้มีแนวว่าแนวว่าอีเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ สิเว้าเฉพาะคนมันบ่เข้าใจ เว้าแนวใดมันก็บ่เข้าใจ อืมในเมื่อมันเข้าใจยากไร คอยก็สิเว้าให้มันเข้าใจเด้อพี่น้องเออ คอยนี่เฮ็ดหยังเป็นอันผิดไปเบิด สิชี้แจงหรือบ่ชี้แจงเพราะฉะนั้นอันนี้บ่ได้ชี้แจงเด้อเว้าให้ฟังซื่อๆ เออ ว่าว่าซุ่มที่ด่าอันด่าครอบครัวข่อยน่ะเขาบ่ได้ด่าคนลาวเขาบ่ได้ดูถูกคนลาวพี่น้อง อืม เขาด่าเฉพาะเธอเขาด่าเฉพาะครอบครัวเธอเขาไม่ได้ด่าคนลาวทั้งประเทศ ข่อยก็สิบอกไว้ให้เด้อ ข่อยเฮ็ด YouTube ข่อยเป็นยูทูบเบอร์ถึงจะไม่ช่องจะไม่ดังสักเท่าไหร่ เด้อค่ะเด้อ ข่อยบ่ฮู้จัก เอฟ ซี ผู้ใดเป็นผู้ใดบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาคอมเมนต์แบบใดเราบ่ฮู้ว่าไผอยู่ใส่ เด้อ ถ้าบ่มาเว้าใส่ข่อยก่อนข่อยก็เว้าให้คนบ่เป็นถ้าบ่ด่าข่อยข่อยก็ด่าบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ ข่อยสิบอกเจ้าซะบอกให้เจ้าเอาบุญเออคนที่มาคอมเมนต์นะ แล้วข่อยก็ด่าพ่อด่าแม่ด่าโคตรด่าเหงาก็ด่าเฉพาะคนที่มาด่าข่อยเด้อคนที่มาคอมเมนต์ด่าครอบครัวข่อยข่อยก็บ่ได้ด่าคนไทยทั้งประเทศข่อยก็บ่ได้ว่าให้คนไทยทั้งประเทศ คนไทยคนดีน่ะเยอะแยะพี่น้องคะ เออมีแต่คนกลุ่มเหี้ยๆแบบนี้แหละกลุ่มมันนี่แหละพี่น้องที่ข่อยด่านั่น กลุ่มที่ไม่มาดูถูกข่อยนั่นแหละ อืม ที่ข่อยด่าบุปการีเอาบุปการีคนอื่นมาด่าเหมือนเป็นว่าเล่น คิดว่าตัวเองทำถูกทำดีแล้วหรอว่าให้ข่อย อ้าวแล้วสู้จับก้อนจับกลุ่มกันนะมาด่ากูนั่นสู้คิดว่าสู้เป็นคนดีหลายบอกูถามแน่ เออ คนลาวตกซับ อืม บ่ว่าคนด่าบ่ด่าคนลาวได้แนวไหน เออ ก็มีได้หลักฐานก็มีได้ล่ะ ก็อยู่ในคลิปนั่นแหละ เออ พวกตกตกซับ อืม หลอกให้ผู้ใหญ่ใจดีโอนเงินให้ เออ ทำท่าว่าไม่มีนู่นไม่มีนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่ อืม คนเฮาอ่ะจริงๆแล้วนะ คนเขาทำคลิปเนาะ พูดถึงนะ เขาทำคลิปแบบบ้านๆ เออ เขาไม่ได้สร้างคอนเทนต์แบบสร้างคอนเทนต์โกหกตอแหลนะเขาไม่ได้เห็นแบบนั้น คือความคิดเขาคิดแบบไหนเขาก็พูดแบบนั้น คือในกรณีข่อยนี่แหละ เออ โอ้ยข่อยอยากได้หัวงามๆเด้ข่อยสิมีบุญวาสนาได้หัวงามๆบ่อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเด้อ นี่ก็คือข่อยเว้า แต่ข่อยก็บ่ได้ว่าโอ้ยข่อยขอนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องข่อยขอพ่อแม่พี่น้องโอนเงินให้ข่อยบริจาคให้ข่อยนี่เด้อเฮ็ดหัวให้ข่อยแน่อ่า โอ้ยข่อยอยากได้กล้องวงจรติดบ้านข่อยเด้พี่น้องข่อยบ่มีเงิน ให้พี่น้องนะโอนเงินให้ข่อยแน่ข่อยอยากติดกล้องวงจรข่อยก็บ่เคยเว้า เด้อค่ะเด้อ แต่สิมาว่าบ่ข่อยนะตกซับคนลาวตกซับคำว่าคนลาวต้องระบุด้วยค่ะ เออข่อยก็คิดว่าตีร่วมเลยแหละถ้าว่าแบบนะฮะ เออ คือซุมเจ้าว่าให้ข่อยคนว่าให้ว่าให้ข่อยว่าคนไทยด่าคนไทย อืม คือกรณีอันบ่จบบ่เลิกจักเถื่อเดี๋ยวอีลาวจะตบอีไทย อ่ากับคอมเมนต์อันนี้มันมีมาเดี๋ยวอีไทยน่าจะตบอีลาว เดี๋ยวมึงไปเดินตลาดตลาดพรเพชรนะ กูเจอมึงกูจะตบให้มึง เดี๋ยวอีไทยจะตบอีลาว อันนี้คอมเมนต์นะ อ่ะทางนี้ก็ตอบเอา ถ้าอีไทยตบอีลาว อีลาวก็จะตบอีไทย อันนี้คอมเมนต์เฉพาะคนที่เม้นต์มา เข้าใจบ่ เออข่อยด่าเขาบ่ได้ด่าภาพรวมข่อยด่าเฉพาะคนเว้าให้ข่อย มันไปเดินตลาดนะแม่ค้าก็ไม่พอใจมัน เออบางคนนะอยากจะโยนมะเขือโยนพริกใส่หน้ามันอีคางคก โอ้ยมีแต่คนเอิ้นมาเด้อเจ เจมาเด้อจักมีเงินบ่มีเงินเขาก็เอิ้นเจไปก่อน คนเขาอยากขายของ แต่งโตมอซอไปตลาดเขาก็เอิ้นเจไปก่อน เออ เพราะว่าข่อยไปซื้อของนี่ข่อยบ่เคยต่อ อืม ข่อยตีเบ้าซื้ออ้อยรถได้บ่นี่ข่อยก็เบ้าซื่อๆเออ คนเฮาเนาะเป็นอัน ผู้เขาเป็นแม่ค้าผู้เขาเป็นคนซื้อเอ้ยอันรถได้บ่ห้าบาทสิบบาทโอ้บ่ได้จากกะบ่เป็นหยัง เออ ข่อยนะเท่าได้เท่ากันมันเถื่อเงินทอนห้าบาทสิบบาทข่อยก็ยังบ่เอา เออบ่ได้ว่าเจ้าของรวยแล้วก็บ่ได้อวดรวยบ่เคยว่าเจ้าของอวดรวย เด้อค่ะเด้อชีวิตนี่หั่น เออ อยู่แต่เจ้าของเหมาะๆแม่ๆแต่กับครอบครัวเจ้าของ สิบอกให้ไว้ซะเด้อข่อยบ่ได้มาด่าคนไทยเบิดประเทศ เออ คืออันอีคอมเมนต์มาเมืองคำนี่แหละ เออเขาไม่ได้ด่าคนลาวทั้งประเทศ กูก็บ่ได้ด่าคนไทยทั้งประเทศ กูด่าเฉพาะคนที่ด่ากู เข้าใจปะ เออบ่ได้ว่าดีนั่นได้มันเป็นหน้าแม่ เออ บอกไว้ซะ อืม ถ้าอยากให้ข้าเจ้าเว้าน้ำดีๆมวนๆก็เว้าม่วนๆเลย คือในหัวข้อ เฮาเขียนหัวข้อก็ว่าเฮาน่ะเลียนแบบคน เลียนแบบสิ ถ้าคนไหนที่เราเป็นไอดอลหรือเราคิดว่าเขาทำแล้วเขาประสบผลสำเร็จ เราพร้อมจะเลียนแบบในสิ่งที่ด้านดีๆของเขา มันไม่ผิด เออบ่แม่นสิมาว่าว่าเลียนแบบเขาก็อยากเลียนแบบเขาอยากเลียนแบบค่ะอยากเลียนแบบคนดังได้ข่อยเด้เออ อันใดดีๆเขาอยากเลียนแบบ แต่อันใดซัวๆเขาบ่เลียนแบบ เด้อค่ะเด้อ อืม ถ้าว่าเขาตั้งหัวข้อก็ว่าเขาเลียนแบบผู้นั้นเขาเลียนแบบผู้นี้อยากทำเหมือนเขาทำหัวข้อเหมือนช่องนั้นช่องนี้เลยพะนะ เอาถ้าได้แบบคนหาหน่อไม้คือข่อยก็เฮ็ดคือข่อยเห็นตัวซะ เลียนแบบข่อยเห็นตัวหาหน่อไม้คือข่อย ช่องเขาหาหน่อไม้หาเบิดก็แสดงว่าเลียนแบบข่อยเห็นตัวหาเฮ็ดกะเลียนแบบข่อยเห็นตัว แม่นบ่ล่ะ เออ คนเราอะเลียนแบบได้ในด้านที่ดี แต่ด้านที่ชั่วๆอย่าไปเลียนแบบมัน คือในกรณีเฒ่าๆทั้งหลายมาจับกลุ่มด่าคนชาวบ้านนะด่าชาวบ้านนั่นไม่สมควรจะเลียนแบบ อืม อายลูกอายหลาน เออผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานก็ไปตาลักอายแบบนั้นค่ะ เด้อ จำสกโหลกไว้ด้วยอันสิมาคอมเมนต์บอกให้ข่อยนะ อืม ถ้าเว้าคืนนี้ว่าเฮาน่ะเลียนแบบผู้นั้นว่าเฮานี่ด่าคนไทย ว่าเฮานี่สิตบคนไทยอ้าวคะแนนเมื่อคนไทยเว้าเองว่าคนไทยสิมาตบอีลาว อ่า เดี๋ยวกูเจอมึงที่ไหนนะกูจะตบมึงเลยอีลาวตัวนี้พะนะอีคางคกพะนะ อ้าว กูก็มีมือมีตีนคือกันก็คงสิปล่อยให้มึงตบผู้เดียวละมั้งกูก็วางสิละแหละ เอออีลาวตบอีไทยอีไทยไอ้อันไทยตบลาวลาวตบไทยคือกันหะแหละก็เว้าแบบนี้แล้วพี่น้องมันผิดบ่ฮะนี่เอ้ามันผิดเพราะละคำนี่ฮะ เออกูบ่เป็นพระอิฐพาปูนได้ละซูสิมาเว้าข่มเหงกูเว้าดูถูกกูสารพัด เออ ดูถูกได้ดูถูกเอาซูนะมีสักใดกูอยากถามแน่มานั่งดูถูกกูนะ เออคือจังซี่แล้วนี่กูไปตลาดกูก็ได้แต่ผักนี่กูก็ซื้อซ้ำกูมีเงินนี่เมื่อนี่กูมีเงินหน่อยกูก็กินซ้ำนี้เมื่อใดกูมีเงินหลายกูก็ซื้อแซลมอนให้ผัวกูกินเวลาเงินเดือนออก เออผัวอยากกินแซลมอนกูก็ซื้อให้ตอนหนึ่งสี่ซ่าห้าร้อยกูก็ซื้อสิว่าจังไดซะอืม กูบ่มีเงินกูก็บ่ซื้อคือจังนี่แหละเงินเดือนบ่ออกนี่มีหยังกินก็กินไปนี่ เออ ถ้ามีไก่เลี้ยงไก่ในเฮือนก็จะฆ่ากินก็ฆ่าเออมันสิผิดสิแม่นหยังฆ่าของเจ้าของ เออ ถ้าเกิดเมื่อใดขี้ข้านฆ่าบ่อยากฆ่าเฮาเถื่อเฮาก็บ่อยากฆ่าขี้ข้านลกขนมันเฮาเห็นอยู่ตลาดเฮาก็ซื้อมาเฮ็ดกินเฮาก็บอกว่าเฮาซื้อ เออถ้าฆ่าเฮาก็บอกว่าเฮาฆ่ามันแต่สิผิดสิแม่นหยังมันบ่แม่นแนวผิดกฎหมายของแบบนี้ของเฮือนเจ้าของบ่ได้ไปลักของชาวบ้านมาเฮ็ดนะ เออคือจังน้ำประปานี่แหละน้ำประปานี่แหละไหนบอกว่าอันทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าแพงน้ำอันห่วงน้ำคือใส่น้ำแบบว่าความหมายนะเด้อค่ะ ข่อยเอาน้ำประปามาล้างระเบียงเฮือนข่อยนี่ข่อยสิบอกว่าให้ซะ ใช้น้ำแค่นี้มันไม่เป็นไรบอกคอข่อยก็เสียค่าน้ำค่าไฟเองบ่มีผู้ใดมาเสียซอยความหมายน่ะคือเพิ่นให้ประหยัดน้ำนะ ปลูกผักขายทำเป็นอาชีพ น้ำมันไม่พอ นอกจากคนที่เขาเจาะบาดาลมีบาดาล ปลูกต้นไม้เต็มสวน คือคนเขามีน้ำบาดาลเอง อยากทำอะไรทำตรงนั้นน่ะ คือกรณีข่อยนี่ข่อยบ่มีบาดาล ถ้าข่อยจะไปขุดปลูกปักคือพี่น้องแนะนำมาละปลูกผักเด้อน้องมนปลูกหันเด้อน้องมน มันเถื่อกันนักใจเฮาอยู่อยากเฮ็ดอยู่บ่ได้ขี้ข้านขนาดนั้นใจจริงก็อยากทำเออ แต่มันไม่มีน้ำค่ะ เออน้ำที่ว่าใช้แรงๆเออก็ใช้เครื่องดูดเอา มันจังได้มีน้ำในเฮือนใส่ในเฮือน ส่วนน้ำข้างหน้าน่ะ อยู่ข้างหน้าบ้านน่ะ มันบ่ไหลเลยจ้ะมันไหลจอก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 ไม่สามารถปลูกพืชผักได้ นะคะ เออ ความหมายประหยัดน้ำคือคือใช้แต่ในครอบครัวเรา จะไปปลูกผักจนทำเป็นอาชีพขายผักขายนู่นขายนี่ แบบนั้นกับเพิ่นบ่ให้เฮ็ดถ้าปลูกก็ปลูกพอได้กินดำนานสองนาน ข่อยบ่ปลูกขอยข่อยบอกแล้วผักบ้านเฮามันถูกกำละห้าบาทสิบบาทก็กินได้คือจังซี่ล่ะนี่กำละห้าบาทสิบบาทนี่ เออ ถ้าปลูกก็ต้องดูแลอ่าซื้อขี้วัวขี้วัวกระสอบหนึ่งก็ห้าสิบบาทเออต้องรดน้ำอีก เวลาคนไม่อยู่ก็แห้งเหี่ยวต้องจ้างให้คนมาดูแลให้เหมือนบอกแต่ก่อนคนปลูกไว้ปีแรกๆข่อยมาอยู่ข่อยปลูกพอบ่อยู่ข่อยก็ต้องจ้างพี่วันมาดูแลให้ เออ จ้างเทละพันสองพันแล้วมาคิดมาคิดเบิ่งทบทวนเบิ่งบาทนี่ค่ะ เออ กูปลูกผักนี่แม่นอยู่ได้ว่ามันเป็นเวียก มันเป็นงานเป็นการในเฮือนในซานดูและสวยงามเป็นระบบระเบียบดี แต่มาดูค่าใช้จ่ายแล้วมันเยอะกว่าเก่าเยอะกว่าเดิมอ่ะ มันเป็นภาระเพิ่มขึ้น เข้าใจไหมคะ ว่าแม่นว่าบ่าวเพชรสาวมนขี้ข้านบ่อยากเฮ็ดหยัง อืม คือคอกไก่ พี่น้องกำลังให้เฮ็ดเป็นระบบระเบียบ อยากเฮ็ดอยู่ค่ะ แต่บ่มีเงิน เงินกับพ่อแต่ได้กินได้อยาก มันก็เลยบ่อยากเฮ็ดในตรงนี้ เออเฮ็ดพ่อได้เฮ็ด คือเฮากับบ่แม่นสร้าง ถ้าเฮาเฮ็ดเฮาก็ต้องให้คนมาเฮ็ดต้องจ้างคน เออเฮ็ดคอกไก่ก็บ่ได้เบิดหน่อยเด้สี่ซ่าห้าพันหรือว่าหมื่นเออ ต้องไม้ก็ต้องซื้อสังกะสีก็ต้องซื้อ อิฐปูนก็ต้องซื้อเสาก็ต้องซื้อ สร้างก็ต้องจ้าง เพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นในตรงนี้ คนเฮามันถนัดไม่เหมือนกันบ่าวเพชรเราเฮ็ดบ่เป็น อันนี้เฮาก็ต้องยอมรับ อืม เราเฮ็ดบ่เป็นแต่เราก็บ่ได้ให้ครอบครัวเดือดร้อนเราก็บ่ได้เฮ็ดให้พวกเฮ็ดให้ลูกให้เมียอดหิว คืออยากกินหยังก็ได้กิน คืออาจจะบ่ได้กินหลายคือคนอื่นเขา มีเพียบพร้อม คนอื่นเขาอาจเออผัวเขา เฮ็ดงานราชการหรือเฮ็ดห้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สิ้นเดือนมาสิ้นปีมาซื้อคำให้เมียซื้อทองให้เมียเท่านั้นบาทเท่านี้บาท อันนี้คือข่อยกับผัวข่อยร่วมกันทำคลิป ได้เท่าไหร่ก็กินด้วยกัน เหลือเก็บเล็กๆน้อยๆก็ไว้ให้ลูก เอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียน ไว้ทุนการศึกษาของลูก เออ สมมุติว่าเงินเดือนออกเดือนนี้อ่ะเหลือพันหนึ่งสองพันโอนเข้าบัญชีไว้ให้ลูก เพื่อเป็นการศึกษาวันข้างหน้าให้เขา เนาะต้องวางเป็นระบบระเบียบ อืม ไม่ใช่มีเงินน้อยนิด อ่ะ จะมาทำนู่นออกไปแล้วเกาะทางนี้ออกแล้วพี่น้องกับเรื่องครัวคือกัน น้องมนต์กับเกาะออกซาครัวให้กาหน้ามาเฮ็ด ให้กาหน้ามาเฮ็ดเครื่องไม้เครื่องมือกับบ่มีกาหน้าก็เป็นสร้างทาสิบ้าอันนี้บ่ได้ดูถูกน้องเคย เออเราก็เฮ็ดได้อยู่เราก็เก่งในด้านของเราแต่เฮือนมนฐานเรามาเฮ็ดแต่ถ้ามันผิดพลาดเด้บัดนี้ให้สิรับผิดชอบ ถ้าเขาจ้างคอยให้เอากาหน้ามาเฮ็ดนี่ เออชุมเจ้าก็เฮือนเฮือนข่อยถ้าเจาะผิดด้านผิดหม่อง อ่าให้สิรับผิดชอบเสียหายเนี่ยแม่นข่อยเสียเงินก็คือข่อย แม่นบ่ล่ะพี่น้องก็แนะนำมาอยู่ว่าให้กาหน้าเด้อน้องมนต์ว่าเฮ็ด ข่อยคือเรากาหน้ากับฝีมือก็ยังบ่ทันถึงขั้นว่าเป็นช่างมืออาชีพเลยกับบ่แม่นถึงขนาดนั้นก็บ่ได้ว่าให้น้องเคยอันนี้เฮาก็ต้องรู้เนาะค่ะเนาะ เออถ้าบ้านเราเสียหายคือเราเสียเงินเองทำเองทุกอย่าง เงินก็คือข่อย เสียเวลาก็คือข่อยเสียความรู้สึกก็แม่นข่อยสิเว้าหยังก็บ่ได้คนกันเองบาดนี้ เรื่องเฮ็ดให้นะเขาบ่เอาเงินดอกเรื่องกันหน้านะ น้องนุ่งนะโอเคพี่น้องยาว สำนี่แหละมื้อนี้เว้าหลายๆเรื่องอธิบายให้ฟังหลายๆด้านบางเทื่อข่อยก็อึดอัดในการ เข้าใจว่า เอฟ ซี อยากให้มันเป็นระบบระเบียบข่อยเข้าใจเด้อแต่ข่อยบ่มีเงินปานนั้นมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาครอบครัวข่อยนะ ทุกทุกคนก็ต้องเห็นใจข่อยนำ เว้ามาเว้าได้แต่เวลาทำน่ะมันเงินแล้วก็เงินแล้วก็เงิน เนาะค่ะเนาะ เออ ลำพังชีวิตกูมื้อนี่ข่อยก็เลี้ยงแต่ลูกข่อยแหละ เบิ่งแต่ลูกข่อยแหละ เออข่อยบ่ได้ห่วงหยังอืม โอเคเนาะค่ะเนาะพญาเพชรดูไซนี่ ปิดกล้องให้แม่แน่ ข่อยเว้าเบิดเด้อพี่น้องทั้งเรื่องน้ำทั้งเรื่องเฮ็ดเทือนทั้งเกาะหน้าทั้งเกาะหลัง ทุกอย่างมันต้องพร้อมค่ะ ถ้าเฮามีเรืออะไรล่ะเฮาจังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
คร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ